เคซี่ สโตเนอร์ อดีตแชมป์โลกสองสมัย ผู้ทิ้งสัญญาใหญ่กับ Honda เปิดใจถึงความจริงเบื้องหลังการตัดสินใจที่ช็อกโลก เขาเบื่อหน่ายกับความต้องการของสื่อและทิศทางของวงการ แม้จะทำสถิติสุดทึ่ง ชนะทุกสนามที่ โมโต จี พี ลงแข่ง แต่หลังจากทิ้งทุกอย่างไปแล้ว สโตเนอร์ต้องเผชิญกับอาการอ่อนเพลียเรื้อรัง ที่ทำให้เขาต้องพักยาว และเพิ่งจะฟื้นตัวทางจิตใจได้ในช่วงปีหลังๆ ความสำเร็จของเขามาจากการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอย่างต่อเนื่อง และสไตล์การขับขี่ที่แตกต่าง เพื่อชดเชยจุดอ่อนของรถ ปัจจุบันสโตเนอร์กลับมาพร้อมบทเรียนสู่เด็กรุ่นใหม่ นักแข่งหลายคนมัวแต่ให้ความสำคัญกับจุดเบรกมากเกินไป จนมองข้ามข้อดีอื่นของรถไป เขายืนยันว่า ความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง แต่การมุ่งมั่นไปให้ถึงที่สุด คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และส่งสารง่ายๆถึงนักแข่งรุ่นน้อง บางครั้งคุณก็แค่ต้องออกไปขี่ และพยายามให้ถึงที่สุด นั่นคือสิ่งเดียวที่สำคัญ และทั้งหมดนี้ก็คือมุมมองจากตำนานอย่างเคซี่ สโตเนอร์ที่ฝากถึงรุ่นน้องใน โมโต จี พี ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารจาก โมโต จี พี